ยุคนี้นะครับ gaming gear นอกจากเอาไว้ใช้กับ PC แล้ว เราก็ยังมี gaming gear สำหรับสมาร์ทโฟนเช่นกัน เพราะว่า mobile gaming ยุคนี้เขามาแรงจริงครับผม วันนี้ผมก็เลยหยิบ gaming gear 2 ชิ้น ที่ชาว mobile gamer น่าจะอยากได้กัน มาแนะนำให้ฟังกันมันจะมีอะไรบ้าง ผมเล่าให้ฟังในคลิปนี้เลยครับ ขอเริ่มต้นตัวแรกจากหูฟัง True Wireless ที่บอกเลยว่าต่อคอมก็ได้ ต่อหูฟังเข้ากับตัวสมาร์ทโฟนก็ดีเหมือนกันอย่าง ROG Cetra ตรงนี้ทาง ASUS ส่งมาให้เราทดลองเล่นดูสักพักหนึ่งเลย แล้วพบว่ามันเป็นหูฟัง True Wireless ที่ดีมากตัวหนึ่งเลยครับผม หูฟัง True Wireless ตัวนี้มันดียังไง ผมขออธิบายว่ามันมีการเชื่อมต่อได้ 2 แบบ ไม่ว่าจะเชื่อมต่อผ่าน Bluetooth 5.0 หรือ USB RF 2.4 GHz ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่า USB RF 2.4 GHz ตัวนี้มันจะต่อเข้ากับ PC หรือ Notebook Gaming ของเรานะครับผมเอาไว้เวลาแบบเราจะนั่งทำงานเล่นเกมอะไรพวกนี้เราก็เปิดใช้งานได้เลยเช่นกันครับผม ส่วนโหมดการเชื่อมต่อแบบ Bluetooth 5.0 เนี่ยนะครับผมมันจะเอาไว้ต่อกับสมาร์ทโฟนเป็นหลัก คุณก็แค่เอาหูฟังตัวนี้ออกมา เสียบหูแล้วมันก็จะต่อเข้ากับสมาร์ทโฟนได้ในทันทีครับผม ซึ่งตรงนี้ผมอธิบายก่อนว่าหูฟัง ROG Cetra ตัวนี้นะครับผมขอให้โหลดแอป ASUS Armoury Crate มาใส่ในมือถือเอาไว้ก่อน พอเวลาเราเปิดฝาเสียบหูฟัง มันจะแจ้ง status ให้เลยว่าตัวหูฟังตอนนี้แบตเตอรี่ของหูซ้ายและหูขวาเนี่ยมันเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ แบตเตอรี่ในกล่องเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ พอเชื่อมต่อเสร็จเราสามารถตั้งค่าได้อีกด้วยว่าเราต้องการให้ Equalizer เสียงมันไปทางไหนอาจจะได้โทนเสียงแบบทุ้มนุ่มลึกฟังเสียงชัดเจนอะไรยังไง เราตั้งค่าได้หมดเลยในแอป Armoury Crate ครับผม และตัวหูฟังมันจะจำลองเสียงแบบ 7.1 Channel ทำให้เราได้ยินเสียงได้ชัดเจนหลายทิศทางครับผม โดยเฉพาะใครที่เล่นเกมอย่างพวกเกมยิงปืน Call of Duty Mobile หรือชอบเล่นเกมขับรถอย่างพวก Asphalt อะไรพวกนี้นะฮะ บอกเลยว่าตัวนี้ได้เสียงค่อนข้างมีอรรถรสฟังสนุกหูดีเลยทีเดียวครับ ซึ่งแบตเตอรี่เนี่ย ASUS เคลมเอาไว้ว่ามันสามารถใช้งานได้นานสุด 27 ชั่วโมง สามารถกันน้ำกันเหงื่อกันฝุ่นได้ระดับ IPX4 และเวลาเราต้องการควบคุมการทำงานหูฟังตัวนี้ ตัวก้านมันจะเป็น Touch Control ครับผมเราแตะ1ทีแตะ2ทีอะไรพวกนี้มันจะมีคำสั่งของมันอยู่นะฮะ เราไปดูที่หน้าตัวสินค้าได้เลยมันจะมีข้อมูลแบบเราแตะอย่างนี้นะ มันจะเล่นเพลงหยุดเพลงข้ามเพลงอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไป ซึ่งตัวหูฟังนี้มีระบบตัดเสียง Active Noise Cancelling เวลาเราแบบกำลังนั่งเล่นเกมนั่งฟังเพลงอะไรอย่างนี้อยู่ในร้านกาแฟแล้วมีเสียงสิ่งแวดล้อมกำลังรบกวนเราอยู่อะไรแบบนี้ เรารู้สึกว่าอุ้ยไม่ชอบใจเลย ตัวนี้สามารถกดเปิดที่ตัวหูฟังได้โดยตรงเลยนะฮะ แล้วตัดเสียงได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว และตัวไมโครโฟนเวลาเราโทรคุยงานกับเพื่อน โทรเมาส์กับแฟนอะไรอย่างนี้นะฮะ มันจะรับเสียงแบบ omnidirectional ก็คือรับเสียง 2 ทิศทางด้านหน้าแล้วก็ตัวเรา เพื่อให้การรับเสียงเนี่ยมันครอบคลุมยิ่งขึ้นนะครับผม เดี๋ยวขอวนกลับไปเรื่องแบตเตอรี่นิดนึงนะครับผม เรื่องแบตเตอรี่เนี่ยตัวนี้จะรองรับการชาร์จผ่านพอร์ต USB Type C หรือเราจะชาร์จแบบไร้สายก็ได้ ถ้าเรามีแท่นชาร์จไร้สายแบบวางพื้นโต๊ะอะไรเงี้ย เราวางมันชาร์จให้เลยอัตโนมัติครับผม จากประสบการณ์การใช้งานนะ ถ้าในแง่ของการฟังเพลงผมบอกเลยว่ามันสามารถฟังเพลงยุคใหม่ๆ แบบพวกเพลงป๊อปร็อกแจ๊สหรือว่าอะไรพวกนี้ได้ดีเลยทีเดียว ผมค่อนข้างจะ happy กับมันนะ ส่วนการเล่นเกมบอกเลยว่าการรับส่งสัญญาณนะฮะทำได้ดีเลยทีเดียวครับผมเรื่องการดีลง delay อะไรพวกนี้ผมไม่เจอนะ แต่ตัวนี้ผมบอกก่อนเวลาเราใช้งานนะฮะ สมมุติเราเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนแล้วก็ PC เอาไว้ด้วยกัน ตัวหูฟังมันจะจับเข้ากับตัว USB RF 2.4 ก่อน ส่วนจุดสังเกตที่ผมคิดว่าเฮ้ย หูฟังตัวนี้ผมแอบจะเซ็งๆนิดนึงนะ ก็คือเรื่องจุกหูฟังครับผม คือจุกหูฟังเนี่ยมันจะค่อนข้างมีให้เลือกหลายขนาดอยู่เหมือนกัน แต่ว่ามันบางทีมันอาจจะไม่เข้ากับหูของคนบางกลุ่มเหมือนกัน และมันเป็น in-ear ดังนั้น ถ้าใครไม่ชอบแบบ in-ear ที่มันมีจุกแล้วเรารู้สึกว่าอึดอัดหู มันก็จะเป็นใจความหนึ่งที่ทำให้คุณอาจจะไม่เหมาะกับหูฟังตัวนี้ก็เป็นไปได้เช่นกันครับ หูฟังตัวนี้เป็นหูฟังเกมมิ่งที่เหมาะกับเกมเมอร์มากๆตัวหนึ่งเลยครับผม และใช่ครับ ถ้าคุณเอาไปใช้กับ gaming gear อีกชิ้นหนึ่งที่ผมอยากจะพูดถึง อย่าง Joy Controller ASUS ROG Tessen ตัวนี้ผมบอกเลยว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกันจอย ROG Tessen ตัวนี้นะครับผมเป็นจอยสำหรับเล่นเกมจริง ๆ จัง ๆ กับสมาร์ทโฟนโดยเฉพาะเลยครับผมตัวจอยเนี่ยดีไซน์มันจะเป็นทรง Xbox นะครับผมก็คือเป็นปุ่ม A B X Y Controller เป็นแบบก้านอนาล็อก 2 อัน แล้วก็ปุ่ม D-pad หรือปุ่มเครื่องหมายบวกที่เราใช้กันนะครับผมแต่จุดพิเศษของเขาก็คือมันจะมีปุ่มตัว ROG Button ติดเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งปุ่ม ROG Button ตัวนี้เอาไว้ทำอะไร ROG Button ตัวนี้เป็นปุ่มสำหรับใช้งานแล้วก็ร่วมกับ Armoury Crate ก็คือโปรแกรม Armoury Crate ที่เราใช้ตั้งค่าตัวหูฟังตัวนี้ครับผม แล้วถ้าเกิดเราใช้งานกับเจ้าจอยตัวนี้มันก็สามารถใช้ตั้งค่าปุ่มใด ๆ ได้ด้วยนะฮะ และมันใช้ตั้งค่าปุ่มแบบ macro ด้านหลังที่มันเป็นปุ่ม M1 และ M2 ได้แบบทันทีทันใดในเวลาใช้งานเลยก็คือ on the fly แหละครับผม เวลาสมมุติเราต้องการตั้งค่าปุ่มแบบM1 เราอยากจะ assign ให้ว่า ปุ่ม M1 นะ ถ้าเรากดให้เหมือนเรากด L3 เรากดปุ่ม ROG button แล้วก็กดปุ่ม M1 ค้างเอาไว้ก่อน จากนั้นเราก็กดปุ่ม L1 จากนั้นเราก็กดปุ่ม L3 นะฮะ ทีเนี้ยตัว M1 M2 ของเขาเนี่ย มันก็จะบังคับแล้วว่าเวลาเรากดปุ่มนี้นะ มันก็จะให้เป็นคำสั่งนี้ในทันทีเลยครับ ก็ถือว่าสะดวกดีเลยทีเดียว แล้วการเชื่อมต่อของมันนะครับ เป็นพอร์ต USB Type C นั่นหมายความว่าเราสามารถเชื่อมต่อเข้ากับ iPhone 15 เป็นต้นไป หรือจะเชื่อมต่อเข้ากับสมาร์ทโฟน Android ก็ได้เช่นกัน แล้วใช้ไปเล่นเกมไปเราแบบเอ้ยห่วงอะเนาะว่าแบตเตอรี่จะหมดไหม ด้านล่างของจอยฝั่งขวาจะมีช่อง USB Type C อยู่ช่องหนึ่งครับผมสามารถเชื่อมต่อแล้วชาร์จไฟแบบชาร์จเร็ว 18 วัตต์ เข้าสมาร์ทโฟนต่อได้ในทันทีเลยครับผม และถ้าเกิดสมมุติว่ามือถือเราบางเกินไปแบบเหมือนกับว่าเราเสียบมือถือเข้าไปแล้วเฮ้ยมันไม่พอดีมือถือเราลอยอะไรพวกนี้นะฮะ เปิดกล้องออกมา มันจะมีแถบยางให้เราเสียบเข้าไปกับตรงตัวพอร์ต USB Type C ปุ่ม ROG ตรงกลาง และก็แถบฝั่งซ้ายที่เอาไว้กั้นหัวมือถือได้ด้วยครับผม เลือกหนาเลือกบางก็ว่ากันไปตามสะดวกได้เลยนะฮะ และตรงนี้นะครับหลังจากที่ผมเล่าให้ทุกคนฟังไปจนหมดแล้วนะฮะ อยากจะบอกว่า เรามี gaming gear อีกชิ้นหนึ่งที่ทุกคนอาจจะยังไม่รู้ เพราะเสียงทั้งหมดที่คุณกำลังได้ยินในคลิปนี้นะครับผมพากย์มาจากไมค์ ASUS ROG Carnyx ครับผม ราคา 6,990 บาท หลายคนอาจจะสงสัยว่าอู้ไมค์ราคานี้มันเด็ดยังไงบ้าง ผมอยากจะบอกว่าทาง ASUS เอาจริงเอาจังกับไมค์ตัวนี้ทีเดียวแหละครับผม เขาจะรับเสียงด้านหน้าแบบ cardioid และตัวแคปซูลรับเสียงของเขาเนี่ยเป็นระดับสตูดิโอเลยทีเดียวครับผมมีขนาด 25 มิลลิเมตรเนื้อเสียงดีทีเดียวนะครับผม แล้วก็เราสามารถตั้งค่าตัวเสียงได้ว่าเราต้องการให้ Equalizer ของเสียงเนี่ยเป็นโทนใส หรือเป็นโทนขุ่นนิดนึงแบบนี้อย่างที่ผมแบบเป็นเน้นแบบเสียงโทนต่ำอย่างนี้นะครับผม และในตัวไมค์ติดทั้ง Pop Filter แล้วก็ High Pass Filter เอาไว้ เวลาแบบเสียงลมหรือเสียงพูด เสียงหายใจมันจะตัดได้ดีเลยทีเดียวครับ ตัวนี้ติดไมค์มาแบบ shock mount ก็คือตัวแถบยางตัวนี้ เวลาเราเขย่าไมค์อะไรไปมา มันจะไม่มีปัญหาเรื่องการที่มารบกวนให้เสียงเพี้ยนอย่างแน่นอนครับผม ด้านบนหัวของไมค์ตรงนี้นะฮะ ถ้าคุณดูในคลิปนะ มันจะเป็นปุ่มตัดเสียง ด้านหลังสามารถต่อแจ็คหูฟัง 3.5 เข้าไปได้เพื่อมอนิเตอร์เสียงของเรา ด้านหน้าเป็นปุ่ม volume กดได้ เราสามารถเปลี่ยนทิศทางการฟังเสียงว่าเราจะฟังแบบเอ้ยไมค์อย่างเดียวพากย์อย่างเดียว เป็นไมค์พร้อมหูฟัง หรือจะเอาไว้ปรับ High Pass Filter อะไรพวกนี้ก็ได้เช่นกันครับผม ซึ่งเสียงที่คุณกำลังได้ยินมาทั้งคลิปคือไมโครโฟนอยู่ตรงหน้าผมนะฮะ หรือถ้าผมลองดึงไมค์ให้ห่างตัวออกไปสักนิดนึง สมมุติอยู่ในระยะประมาณนี้ที่เรากำลังแบบเล่นเกมอยู่ตามปกติกับเพื่อนมองหน้าจอกำลังคุยกำลังบ่นเพื่อนอยู่เฮ้ยมึงเล่นอะไรวะอะไรแบบนี้เสียงมันก็จะประมาณนี้เลยทีเดียวนะครับผมอ่ะหรือไม่เราก็ดึงมันกลับมาชาบ เสียงเป็นยังไงบ้างครับทุกคนคิดว่าไมค์ตัวนี้น่าสนใจไหม ผมบอกเลยว่าไมค์ตัวนี้เนื้อเสียงดีเลยทีเดียวนะ มันเหมาะกับคนที่เราจะเล่นเกมเป็นหลัก หรือคุณสามารถใช้ไมค์ตัวนี้นะครับพากย์เสียงเล่าเนื้อเรื่อง หรือแม้แต่ไลฟ์เกมให้ผู้ชมทางบ้านดูได้เลยเช่นกันนะครับผมบอกเลยว่าน่าสนใจไม่น่ามองข้าม เป็น gaming gear อีกชิ้นหนึ่งที่เหมาะกับเกมเมอร์ ROG อย่างแน่นอน นอกจากคุณภาพของตัวไมโครโฟน ROG carnyx ตัวนี้มันจะดีมากแล้วนะครับผมตัวซอฟต์แวร์ของเขาก็น่าสนใจเช่นกันครับผม เพราะเราสามารถตั้งค่าในโปรแกรม Armoury Crate ตัวนี้ได้เช่นเดียวกับหูฟัง ROG Cetra หรือว่าจะเป็น Joy Controller ROG Tessen นะครับผม ตัวไมโครโฟนเราสามารถมาตั้งตัว Noise Gate Perfect Voice High Pass Filter หรือแม้แต่แก้ Equalizer จากตรงนี้ที่ผมเป็นโทนเสียงแบบ Dark นะครับผม ผมกำลังพูดแบบโทนเสียง Dark นะ แก้เป็นเสียงแบบ natural นะครับผมหรือขึ้นให้เป็นเสียงแบบ bright อย่างนี้ก็ได้เช่นกัน ใดๆก็ตามขอกลับไปเป็นเสียงแบบ dark เหมือนเดิมก่อนนะครับ นอกจากนี้เรายังตั้งค่า setting อื่นๆ ไม่ว่าจะทำการ playback recording หรือแม้แต่ทำไฟ RGB ตรงนี้ก็ได้เช่นกัน เพื่อเพิ่มบรรยากาศในห้องของเรานะฮะ เรียกว่าเป็นซอฟต์แวร์ที่มาครบเครื่องเพื่อไมโครโฟนและ gaming gear สาย ASUS ROG ทุกชิ้นเลยครับ และสุดท้ายนี้ผมขอฝากคำถามไว้เบาๆกับเพื่อนๆนิดนึงว่า ที่คอมของคุณมี gaming gear หรือมีอุปกรณ์ใดที่เป็น ASUS ROG อยู่บ้าง หรือเป็นชิ้นส่วนของ ASUS อยู่บ้าง มาพิมพ์บอกในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม และสุดท้ายนี้ขอฝากช่องทางการติดตาม YouTube NotebookSPEC ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับพวกเราด้วย จะได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆ อย่างนี้ให้ทุกคนได้ชมกันในคลิปต่อๆไปได้ครับผม ผมอาร์มครับ เอาไว้เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ